คลิปนี้ผมจะมารื้อแปลงผักลอยหน้าโซนแปลงผักตัวยูนะครับถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนมุมนี้กันใหม่แล้วเหตุผลที่ต้องรื้อออกไม่ใช่เพราะว่ามันผุพังหรือมีปัญหาอะไรนะครับใครที่ติดตามพวกเราอยู่จะรู้ว่าพวกเราทำแปลงผักโซนใหม่ไว้แล้วซึ่งจะเป็นแปลงผักลอยทั้งหมดสี่แปลงจะอยู่แถวๆโซนหน้าสวนนะครับผมกับพิมพ์ก็เลยมาตกลงกันว่ามุมนี้เราอยากจะปรับใหม่ให้เป็นโซนแปลงดินสวนของพวกเราจะได้มีความหลากหลายด้วยครับวัสดุที่ผมใช้ก็จะเป็นของเดิมที่มีอยู่แล้วตัวเสาก็ใช้เสาเดิมเพิ่มเติมคือตัดแต่งให้เข้ากับมุมใหม่ที่ผมกำลังจะทำนะครับผ้าคลุมวัชพืชนี่ก็ของเดิมครับวัสดุชิ้นไหนที่ยังเอากลับมาใช้งานได้ผมก็จะเอากลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับปรับมุมใหม่ได้มุมสวยๆเพิ่มขึ้นมาออกแค่แรงไม่ต้องควักเงินเพิ่มครับแปลงดินแปลงนี้ผมจะขยายพื้นที่เลยต้องลงเสาไม้เพิ่มเพื่อที่จะทำเป็นรั้วให้กับโซนนี้และผมจะตัดให้เสาทั้งหมดสูงเท่ากันเลยต้องให้พิมพ์เข้ามาช่วยจับระดับน้ำนะครับขั้นตอนที่ใช้อุปกรณ์เครื่องมือผมจะไม่ให้ลูกๆเข้ามาใกล้บริเวณนี้เลยนะครับหลังจากตัดเสาไม้ให้เท่ากันทั้งหมดแล้วผมจะเริ่มทำรั้วไม้ไผ่ต่อเลยขั้นตอนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับเสาเท่ากันไม้ไผ่ก็เส้นตรงสวยเลยช่วยให้ผมทำงานง่ายขึ้นคานรั้วไม้ไผ่ผมใช้แค่สองเส้นนะครับถึงตอนนี้ผมก็กำลังทำแปลงผักที่เป็นแปลงดินนะครับทำจากแป้นไม้เก่าที่เหลือใช้จากที่ผมทำฉากกำแพงด้านหลังผมที่เห็นในคลิปตอนนี้นะครับลูกๆก็มานั่งเล่นด้วยได้เพราะขั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเลยไม่อันตรายนะครับแปลงดินแปลงที่หนึ่งก็เสร็จแล้วทำง่ายๆจากไม้เก่าเหลือใช้ประหยัดต้นทุนแถมสวยด้วยครับต่อไปผมก็จะมาทำในส่วนของรั้วโซนแปลงดินต่อให้เสร็จนะครับผมใช้เป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมตัดให้ความยาวเท่ากันตีใส่คานไม้ไผ่ให้ความสูงเทียบเท่ากับเสาหลักครับส่วนความห่างของแต่ละท่อนเนี่ยจะอยู่ที่คืบมือหนึ่งครับสังเกตว่าผมขึงเชือกระหว่างเสามุมซ้ายกับมุมขวาแบบนี้จะทำให้รั้วไม้ไผ่ของเราสูงเท่ากันทำง่ายและสวยยิ่งกว่าการกะด้วยสายตาครับตอนนี้พิมพ์เขาก็กำลังเอาเคลที่ปลูกไว้ในกระถางลงแปลงดินที่ผมทำไว้นะครับมาถึงจุดนี้เผื่อพี่ๆคนไหนกำลังสงสัยเรื่องแปลงดินนะครับผมใช้เป็นไม้เก่าก็จริงแต่ไม้ที่ผมใช้คือไม้แคนเนื้อแข็งหนาหนึ่งนิ้วเก่าแต่สภาพดีไม่ผุพังและผมได้ตีผ้ายางดำคลุมไว้เพื่อไม่ให้ดินสัมผัสโดนไม้โดยตรงแบบนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยครับแปลงที่ผมทำขนาดกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบเซนยาวหนึ่งเมตรนะครับขนาดนี้สามารถลงปลูกเคลได้สี่ต้นแบบที่ไม่แออัดกันกำลังดีเลยครับที่เห็นอยู่นี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้วทั้งหมดสามแปลงนะครับพิมพ์เขาก็กำลังเอาดินมาใส่เตรียมลงปลูกเคลต่อครับดินที่ผมใช้ก็จะเป็นดินที่รื้อจากแปลงผักลอยในตอนต้นคลิปนะครับพวกเราแบ่งหน้าที่กันทำงานจะได้เสร็จไวๆครับส่วนแปลงที่สี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปต่อไปพร้อมกับปูทางเดินและทำประตูรั้วทางเข้าโซนนี้นะครับผมต้องขอตัวไปเตรียมวัสดุที่จะเอามาทำต่อจากนี้ก่อนขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามรับชมการเปลี่ยนแปลงสวนเล็กๆของพวกเราคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ